สำหรับใครที่ทำบ้านแล้วมี double volume คือบ้านที่มี ceiling ฝ้าเนี่ยสูงประมาณ 5 เมตรนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องระวังก็คือเรื่องเสียงก้องครับ การที่บ้านสมัยนี้นะ อยากจะทำให้บ้านดูพรีเมียมดูแพง เขาก็เลยทำบ้านที่แบบ double volume แล้วก็ไอ้ตำแหน่งห้องนี้มันก็มักจะเป็นห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขก ทีนี้ในบ้านปัจจุบันนะเป็นไง home entertainment ไม่ค่อยมีแล้วที่แบบจะแยกห้องไปทำห้อง home theater เพราะทุกอย่างเนี่ยมันทำออกมาค่อนข้างดี เขาก็เลยใช้ห้องนั่งเล่นตัวนี้แหละครับทำเป็นห้องดูทีวีดูหนังทุกอย่างไปด้วยเลยเป็นห้องอเนกประสงค์ ปัญหาคืออย่างนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ห้องของคุณเนี่ยสูงมากนะครับ 5 เมตร 6 เมตร บางที่ 6 เมตรเลยนะ เสียงมันจะก้องครับ แล้วมันก็จะดูหนังไม่รู้เรื่องอรรถรสของการสำหรับใครที่ชอบดูหนังดูภาพยนตร์เนี่ยดู Netflix นะ มันจะรู้สึกแบบ อื้ออื้ออึงอึงนะฮะ ทางแก้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมี double volume แล้วคุณอยากจะได้ใช้ห้องนี้เป็นห้องที่สำหรับเอาไว้ใส่เครื่องเสียง ดูทีวีดู Netflix นะ วัสดุตกแต่งเนี่ยจำเป็นที่ต้องเลือกที่มัน absorb เสียงนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ absorb เสียง เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความสูงมันเยอะเนี่ย ทางเดินเสียงไปเนี่ยโอกาสที่มันจะสะท้อนไปสะท้อนมาเนี่ยมันจะกว้างสังเกตง่ายๆ ถ้าเกิดคุณเดินเข้าไปในห้องโถง เวลาคุณตะโกนโอ้ มันจะมีเสียงตอบกลับมาอัตโนมัติแบบเดียวกันเลยครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่กำลังตกแต่งบ้านแล้วมี ceiling สูง ถ้าเป็นไปได้ลองเลือกวัสดุตกแต่งทั้งหมดนะ จะต้องมีคุณสมบัติ absorb เสียงด้วยนะครับ